ผู้หญิงมุสลิมะ เป็นแม่ม่าย มีลูกติด ลูกเป็นผู้ชาย นาง จะนิกะห์สามีคนใหม่ ด้วยนาง ให้ลูกชายตัวเองเป็นวาลีได้ไหม <laughs> เอาแปลกจังนะพี่น้องนะ อัลลอฮุอักบัร พี่น้องครับ วาลีนี่ไม่ใช่ลูก วาลีนี่คือปะ นางเป็นแม่ไม้ปะของนางนะวาลี ไม่ใช่ลูก ลูกเป็นได้ไหมลูกอ่ะไม่ได้ ไม่มีปะก็ปะของปะ ปะของมะได้ไหมไม่ได้ ถ้าเกี่ยวโยงกับมะนี่ไม่ได้เลย ปะของมะไม่ได้น้องของมะไม่ได้ พี่ของมะไม่ได้ หลานของมะไม่ได้ลูกของมะไม่ได้ มะของมะก็ไม่ได้เกี่ยวกับมะนี่ไม่ได้นะวลีนะ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ จะต้องเป็นฝ่ายชายฝ่ายปะเขาด้วย <laughs> ก็คือ ปะไม่มีโต๊ะปะของปะ ไม่มีปะของปะลูกของปะ ก็คือลูกของปะที่เป็นผู้ชาย ก็คือพี่ของแม่ไม้เมื่อกี้พี่ชายแม่ไม้หรือน้องชายแม่ไม้นั่นลูกของปะ ถ้าของมะนี่ไม่ได้นะนั่นจำให้ดีนะ ฝ่ายมะนี่ไม่ได้ <laughs> พี่น้องครับอย่าทำอะไรแปลกๆอย่าทำอะไรพิเรนพิเรน อย่าทำอะไรพิลึกพิลึก ทุกแขนงวิชา ไม่ว่าจะวิชาอุซูลวิชาฟิกฮ์วิชาตะซาวูฟ วิชานะฮูซอระมาติดบายานมาอานีมากุลาตอารดวิชาประวัติศาสตร์วิชาหะดีษมุตตะละหะดีษวิชาตัฟซีร อุซูลตัฟซีร อุซูลุลฟิก สารพัดวิชา เขาทำเสร็จสรรพมาแล้วพันกว่าปี ทั้งหมดสกาลาวิชาเหล่านั้นเนี่ยเขาดึงมาจากอัลกุรอานทั้งนั้นแหละ ดึงมาจากหะดีษทั้งนั้นแหละ มีที่มาที่ไปทั้งสิ้นไม่มีโดยตรงก็มีด้วยการกิยาส ถ้าไม่มีที่มาที่ไปจะไม่ออกเป็นฮุกกลมหรอกครับ ฉะนั้นเมื่อเขาทำเสร็จและคนที่ทำนี่อาลิมอุลามะระดับโลก ไม่ใช่ระดับหมู่บ้านไม่ใช่ระดับซอย ไม่ใช่อาลิมที่สุดในซอยนะไม่ใช่นะ อุลามะระดับโลกที่เขาให้การยอมรับ เพราะใครไปใครพูดใครสนทนาเรื่องวิชาการกับเขา เขาก็ต่างยอมรับในความรู้ที่ละเอียดละออแม่นยำความจำเยอะ เขาก็ยอมรับ ฉะนั้นเมื่อคนที่มีความรู้มีความละเอียด ให้วิชาการกับเราทำให้กับเราเรียบร้อยแล้ว เราจะเสี่ยงไปเอาคนที่ความรู้ด้อยกว่าทำไม นี่คือพูดให้คิดนะครับ นี่คือความจริงนะ ขนาดผู้รู้ที่เราเคยเรียน มานานกับเขาถามเขาไม่มีสักข้อที่เขาตอบไม่ได้ เขายังตามเนื้อหากิตาบที่อุลามะสมัยแต่ก่อนทำเลย และนับภาษาอะไรเรานี่เนี่ยความรู้แค่นิดเดียวมันจะมาเอาเองนะกุรอานเอาเองนะหะดีษมันไม่ใช่ระดับเราต้องยอมรับความจริงบ้างคนเรา ฉะนั้นฮุกกลมเดิมๆเป็นเช่นไร ยึดแบบนั้นแหละ ไอ้คนยุคนี้จะพูดยังไงเรื่องของคนยุคนี้ ตรงกับในกิตาบบอกอ่ะใช่เรารับได้เรารับถ้าไม่ตรงอ่ะไปไกลๆละไปไกลๆ เข้าใจนะครับ ที่พูดอย่างนี้เตือนตลอดบอกประจำ ด้วยสาเหตุว่าคนขี้อ้างมันเยอะ อ้างสารพัดอย่าง ข้อเท็จจริงไม่มีแต่ข้ออ้างนี่เยอะ ไอเรากลัวมาก แต่ดีนะพวกเรานี่นับว่าโชคดีตรงที่พวกเรามีพื้นฐานด้านศาสนาบ้าง ถ้าเกิดไม่ได้เรียนมาเลยล่ะ ทีนี้แล้วแต่เขาอ้าง เรื่องนี้เขาอ้างแบบนี้พอเดือนหน้าเรื่องนี้แหละเขาอ้างอีกแบบนึง แต่ฮุกมที่อุลามะได้บันทึกไว้ที่แกะให้กับพวกเราจะผ่านกี่เดือนเลื่อนไปกี่ปี ฮุกมยังชี้ชัดอยู่ตรงนั้นแหละ เข้าใจนะครับ